สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวง 12 ราศีนะ เป็นของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เดี๋ยวจะมีคลิปความรักกับสุขภาพนะคะ แยกออกไปให้ คือปกติพี่หมอก็จะทำทุกเรื่องไว้ในคลิปเดียวแหละ แต่รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญหรือว่าโฟกัส ไม่ได้ทุกเรื่องขนาดนั้นนะ บางคนก็ชอบฟังแค่การงานการเงิน บางคนก็ชอบฟังไปที่เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็แยกไปให้ จะได้แบบว่าเลือกคลิปกันได้ตามแต่ทุกคนชอบเลยอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวสิงห์ ชาวสิงห์คือใครคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนเหมือนที่พี่หมอขึ้นเอาไว้นะคะ แล้วก็หากใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนานะ สถิตอยู่ในราศีสิงห์ฟังได้ไหม ฟังได้แน่นอน จริงๆแล้วเนี่ย พี่หมอขอแนะนำว่าถ้ารู้ลัคนาตัวเองเลือกฟังแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่า แต่ก็สามารถฟังราศีได้เช่นกัน มีลูกดวงหลายคนเหมือนกันค่ะ บอกพี่หมอว่าแต่หนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าส่วนตัวหนูราศีของหนูตรงกว่าลัคนา อันนั้นก็เอาที่พวกคุณสะดวกใจที่จะฟังนะ ไม่ว่ากัน เพราะยังไงก็ตาม จะฟังราศีแม่นกว่าลัคนา ลัคนาแม่นกว่าราศี แต่ท้ายที่สุดมันก็คือดวงรวม มันก็ยังไม่ใช่ของคุณ 100% อยู่ดี ถ้าจะให้แบบชัดเจนจริงๆ คือมันก็ต้องฟังแบบส่วนตัวแหละเนาะ ก็คือดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็น guideline แล้วกันนะคะ เรามาดูกันว่า guideline การงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนะ มันจะมีแนวโน้ม มันจะมีทิศทางแล้วก็สถานการณ์อย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มกันที่การงานก่อนเลยนะ พี่หมอขออนุญาตเปิดนะคะ แล้วก็ขอให้เป็น 6 เดือนสุดท้ายของปีที่ดีของชาวราศีสิงห์นะคะ โอ้โห แล้วมันก็ดีจริงๆซะด้วยสิ <laughs> เนาะ ในตอนที่เราเปิดไพ่นะคะ ก็ขอพลังงานดีๆจากไพ่ เราก็ได้เห็นเรื่องราวดีๆของชาว ราศีสิงห์หรือว่าลัคนาสิงห์ขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ ในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี ในเรื่องของการงานมันดีจนไม่รู้พี่หมอจะเริ่มจากตรงไหนดี เอาเรื่องอะไรก่อนดีล่ะ งั้น เอาอย่างนี้ keyword <laughs> มาอีกแล้ว keyword นะ keyword หรือคำที่สิงห์จำไว้ได้เลยค่ะ ว่า 6 เดือนนี้คุณจะต้องเจอคือ มั่นคง นะคะ มีความสุข นะคะ ราบรื่น นะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จด้วยก็ได้นะ 10 เหรียญก็เป็นคำว่าประสบความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ด้วยนะ 3 ถ้วยเองก็ใช่นะคะทีนี้เราก็มาดูแยกประเด็นไปว่ามันราบรื่นยังไง มันมั่นคงยังไง มันประสบความสำเร็จยังไง มันมีความสุขยังไง อย่างแรกคือชาวสิงห์เนี่ย energy คุณเปิดมาด้วยไพ่ของควีนถ้วยนะคะ หรือราชินีถือถ้วยนั่นเองนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น 6 เดือนที่ ไม่ได้รู้สึกแบบเป็นทุกข์อะไรกับการงานเลย ไม่ได้รู้สึกเครียดดีกว่าไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ ไม่รู้สึกเครียดอะไรกับการงานเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็คือความสุข ค่อนข้างจะปล่อยใจปล่อยจอยมากๆ ทำงานด้วยพลังบวกมากๆ หรือว่าหลายๆคนอาจจะได้อยู่ในบรรยากาศการทำงานสถานที่ทำงานที่มันรายล้อมไปด้วยอะไรที่มันดีอ่ะ มันเป็นพลังงานดีอ่ะ ทำให้ชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุข ในการทำงาน นึกออกไหม เคยได้ยิน คำนี้ไหมคะ ตื่นเช้ามาแล้วใจมันอยากไปทำงาน กับตื่นเช้ามาแล้วมันไม่อยากไปทำงาน นั่นแปลว่าสถานที่ทำงานของคุณ ผู้คนในที่ทำงานของคุณ หรือแม้กระทั่งงานที่คุณรับผิดชอบหรือทำอยู่เนี่ย มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ชาวสิงห์รู้สึกแบบอยากตื่นเช้าไปเจอเขาอะมันเป็นงานที่เรารักก็ได้นะมันเป็นงานที่เรารู้สึกแบบ สนุกกับการทำก็ได้นะคะ หลายๆคนจะรู้สึกแบบนี้ ทีนี้ เกณฑ์นี้อยู่ยาวไหมคะพี่หมออยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปทั้ง6เดือนเลยได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานหลักเลยล่ะค่ะ อันเนี้ยบอกได้เลย เพราะฉะนั้นทั้ง6เดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสุขแบบนี้แน่นอน เป็นเดือนที่ยังอยากตื่นเช้าไปทำงาน ยังอยากตื่นเช้าไปเจอเพื่อนร่วมงาน ยังอยากตื่นเช้าไป แม้กระทั่งมีปัญหานะ ถ้าก็ไม่ใช่กรกฎขอโทษทีเพิ่งอ่านกรกฎจบไป ถ้าสิงห์มีปัญหานะ คุณก็ยังอยากตื่นเช้าไปแก้ปัญหาของคุณเลยอะนั่นแปลว่าคุณชอบงานของคุณมากๆ รักในงานที่คุณทำมากๆ สนุกกับงานที่คุณทำมากๆ ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดี แล้วก็ ความสำเร็จใช่ไหมคะ ความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงอันนี้มันมาพร้อมๆกันนะ อันนี้จะขึ้นโดดเด่นอยู่ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหา นะคะ กรกฎาสิงหา 2 เดือนนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่สิงห์ทำอยู่ จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์เก่า โปรเจกต์นานแล้ว โปรเจกต์เพิ่งเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าหน้าที่ที่สิงห์ต้องรับผิดชอบในช่วง2เดือนนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มันสร้างความมั่นคงทางการงานให้กับชาวสิงห์ได้ค่อนข้างดี นะ ค่อนข้างดี หลายๆคนนี่พี่หมอมองเห็นเป็น ใช้คำว่าอะไรดีอะเหมือนคุณเริ่มมาจากศูนย์อะเริ่มทำงานเนี้ยมาจากศูนย์ เริ่มมาจากแบบไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มันจะมาได้ขนาดนี้นะ อันนี้รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ หลายคนแบบเหมือนเกินคาดมากๆนะ กับงานของคุณในช่วง2เดือนนี้นะคะ ก็ถือเป็นพลังงานที่ดีนะ ในช่วงกรกฎาสิงหาอะ เราไล่ไปเลยนะคะ ส่วนช่วงเดือนกันยาเนี่ยมองว่ามีอุปสรรคบ้าง แต่โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่สิงห์พึงพอใจค่ะ การงานในช่วงเดือนสิงหาสิ่งที่พี่หมอเห็นแบบเด่นขึ้นมาหน่อยนะ คือความสุขหรืออะไรเนี่ยมันยังอยู่นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมปกติเลย แต่ว่า ช่วงสิงหา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับไปร่วมงานกับคนเก่าๆนะคะ หรือว่าไปอยู่ในบรรยากาศการทำงานเก่าๆที่ค่อนข้างดีอะค่ะ ทีมงานเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าหรือได้รับโปรเจกต์เก่าที่เคยทำแล้วกลับมาทำใหม่กลับมาปัดฝุ่นทำใหม่อะไรใดๆก็ตามช่วงนั้นเนี่ยก็จะได้ไปอยู่กับ energy แบบนั้นนะคะแม้กระทั่งหากเกิดปัญหาหากเกิดปัญหาก็เป็นปัญหาเก่า เป็นปัญหาเก่าที่เคยแก้ไปได้แล้วแล้วก็ไม่ได้แก้ยากแก้เย็นอะไรเลยก็ใช้วิธีแก้แบบเดิมๆได้เลยนะคะในช่วงเดือนนั้นนะคะ ข้อเสียของเดือนกันยาเนี่ยพี่หมอมองว่ามันมาในเรื่องของระยะเวลาการทำงานหรือว่าในเรื่องของการทำ ในเรื่องของเวลาค่ะหมายถึงการบริหารจัดการเวลาเนี่ยอาจจะต้อง มีความพยายามในการบริหารเวลานิดนึงพยายาม balance ชีวิตส่วนตัวหรือว่า ชีวิตส่วนตัวกับการงานนิดนึงหรือว่าบริหาร balance เวลาในการทำงานนี้กับการทำงานนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะมีงานมากกว่า1อย่างให้รับผิดชอบ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของเวลาเนี่ยแหละอาจจะบริหาร ยากหน่อยนะคะพยายามในการที่จะ บริหารหรือว่า balance เวลาของตัวเองยากนิดนึงในช่วงเดือนกันยาแต่ก็ทำได้ค่ะสิงห์ก็รับมือกับมันได้ค่อนข้างดีนะคะเข้าสู่เดือนตุลานะตุลาพฤศจิกา ขอเริ่มตุลาก่อนเข้าสู่เดือนตุลา การงานต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่สิงห์แบบ ยิ่งกว่าพึงพอใจอีกอะกรกฎารู้สึกพอใจเท่าไหร่นะคะตุลาพอใจกว่า แล้วก็มองว่ามันมีคำว่าราบรื่นอยู่ในช่วงนั้นนะคะ การงานนี่เป็นอะไรที่เหมือนกับสิงห์แบบวางใจได้เลยอะไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันเลย ถามว่าช่วงเดือนนั้นมีปัญหาไหมเอาจริงๆพี่หมอมองว่าตุลาอย่างที่เห็นเหมือนหลายๆเดือนที่อ่านไปแล้วเลยค่ะ ต่อให้มีปัญหาสิงห์ก็มองว่าไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับสิงห์ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามา หรือไม่เข้ามาก็ตามจะเข้ามาแบบไหนก็ตามนะ สิงห์มองว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บๆมันเป็นเรื่องที่สิงห์สามารถรับมือได้นะคะ แล้วก็ ท้ายที่สุดอะสิงห์ยังมีความสุขกับการทำงานอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าการงานในช่วงเดือนตุลาเนี่ย เหมือนจะไปเจอกับงานที่ต้องให้ความสนใจหรือว่าต้องใช้ความพิถีพิถันนิดนึงนะคะ อันนี้มองว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมันนะคะ ก็คือถ้าเราชิลลิ่งเกินไปเนี่ย เราเห็นละมันมี5ถ้วยขึ้นรอแล้วนะคะ อาจจะไปเกิดปัญหาอะไรบางอย่างได้ในเดือนถัดไป แต่ณตอนเนี้ยในตุลาเนี่ย มองว่ามันก็ยังไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ขึ้นมาเพื่อบอกว่า เธอชิลได้ เธอมีความสุขได้นะ งานของเธอเนี่ยมันอยู่ใน part ที่ไม่ต้องเครียดจริงแหละ แต่ว่าเธอต้องใส่ใจมันนะ เธอยังไม่สามารถวางใจมันได้ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือผู้คนนะคะ จะให้ความร่วมมือกับสิงห์เป็นอย่างดี หากสิงห์ต้องการความร่วมมือจากใครเนี่ย ตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่เขาสามารถจะ support สิงห์ได้ทุกคนเลยนะ จริงๆมันขึ้นทุกเดือนเลยแหละเนี่ยยังไม่เห็นเดือนไหนจะไม่มีคนยื่นมือเข้ามา support สนับสนุนหรือช่วยเหลือเลย มักจะได้รับการร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีอยู่เสมอนะคะ อ่ะ ทีนี้เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน พฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่น่าสนใจที่สุดละใน6เดือนนี้นะ พฤศจิกาเนี่ยพี่หมอมองว่าเอาข้อดีก่อน ข้อดีคือสิงห์จะได้โอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงเดือนนั้นนะคะ เป็นโอกาสดีๆเลยแหละ สิงห์รู้เลยว่าโอกาสเนี้ย ฉันไม่ควรที่จะพลาด ที่จะคว้ามันเอาไว้ ฉันต้องคว้ามันเอาไว้ ฉันพลาดไม่ได้นะคะ สิงห์จะมองแบบนั้น แต่ว่าโอกาสเนี้ยค่ะ มันก็แลกมากับการสูญเสียอะไรบางอย่างนะ ซึ่ง ถ้าให้พี่หมอมองอ่ะ พี่หมอมองเป็น จริงๆมันขึ้นเกณฑ์การทำงานต่างประเทศเข้ามาตั้งแต่ช่วงตุลาด้วยนะคะ อาจจะ มีแผนนะ อยากไปทำงานต่างประเทศ ปรากฏว่าสำเร็จ ขึ้นมาได้ไป แต่แลกกับอะไรล่ะ แลกกับการได้อยู่ห่างจากคุณพ่อคุณแม่คนรักคู่ครองลูกหลาน นึกออกไหมคะ คือมันเหมือนสูญเสียหรือแลกกับอะไรที่เรารู้สึกแบบเสียดายอะมาประมาณนึงอะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ แต่หมายถึงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องแลกกับการต้องเสียโปรเจกต์เก่างานเก่าที่เรารู้สึกว่ามัน happy อะ จริงๆมันดีอยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากจะเสียมันไป แต่เราก็รู้ดีว่าไอ้โอกาสใหม่ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ต้องเสียดายหรอก ไม่ต้องไปอยู่กับความเสียดายนานเนาะ มันมีอะไร ดีๆอ่ะรอเราอยู่แน่นอนนะ แต่พี่หมอก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะมองดูแล้วว่าสิงห์เนี่ยคว้าไว้แน่นอนค่ะ คุณรับโอกาสนี้อย่างแน่นอน แล้วปรากฏว่าพอรับแล้วเนี่ยเข้าสู่ช่วงเดือนธันวานะ ก็ต้องใช้คำว่าประสบความสำเร็จอีกนั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณคว้าไว้ สิ่งที่คุณรับมาเนี่ย มันส่งผลให้ชาวสิงห์เนี่ยรู้สึกว่า ดีนะที่ตอนนั้นตัดสินใจรับไว้นะคะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวสิงห์ประสบความสำเร็จประมาณนึงเลย อาจจะไม่ได้แบบ มั่นคงเท่ากรกฎาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในสิ่งที่สิงห์ทำอยู่ในตอนนั้นนะคะ สิงห์จะ เหมือนกับ happy กับมันน่ะ มันก็ happy คำว่า happy เห็นไหมมีทั้ง6เดือนเลย แล้วก็ค่อนข้างมีความสุขสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคนอื่นเป็นอย่างดี มันเหมือนมามัดรวมกันไว้ในเดือน ธันวา นะ เอาเป็นว่าการงานของสิงห์นะคะ 6 เดือนต่อจากนี้นะ 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 พี่หมอยินดีด้วยมากๆค่ะ มันดีมากเลยอะ นับจากเมษนะที่พี่หมออ่านก็มาสิงห์นี่แหละนะตอนนี้นะ ที่รู้สึกว่าการงานปังมากๆใน 6 เดือนสุดท้าย แล้วก็ค่อนข้างชิล ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรให้สิงห์ต้องเครียด ถือว่าเป็นช่วง 6 เดือนของสิงห์เลยนะ เป็นช่วงที่ดีของสิงห์เลยนะคะ ก็ ตั้งใจแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิงห์ ไม่ใช่ว่าดีแล้วหยุดพัฒนานะ แล้วก็ เก็บเกี่ยวแล้วกันนะ เก็บเกี่ยวความสุข จากการทำงานนี้เอาไว้ นะคะ อันไหนเป็นโอกาสดีก็คว้าเอาไว้นะ เดี๋ยวเราไปดู การเงินนะคะ พี่หมออัดคลิปแบบรัวติดกันเลย รู้สึกว่าพลังงานมาเริ่ม drop นะ หากพูดแล้วรู้สึก ไม่ค่อย joy ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะมีบางครั้งแบบเสียงมันไม่ค่อยได้แล้วอะ อาจจะต้องพัก เดี๋ยวถ้าอ่านสิงห์จบตอนแรกว่าจะอ่านให้กันต่อยาวๆเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ไหวละ เพราะว่าพี่หมออัดมาตั้งแต่ เช้าแล้วค่ะ คือตื่นเช้ามาอัดก่อนเลยอะ ประมาณ 7 โมง 8 โมง ตอนนี้ 9 โมงแล้วค่ะ นะ ที่อัดคลิปนะ 9 โมงละ เดี๋ยวเรามาดูการงานค่ะ การงานของสิงห์นะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษที เห็นไหมเนี่ย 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 เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอตั้งสตินิดนึง การเงินนะ การเงินในครึ่งปีหลังของชาวสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เหมือนเดิม งานดีเงินก็ต้องปังค่ะ ขอเห็นความสุข ความสมหวัง ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งของสิงห์ได้ไหม นะ ขอเห็นสถานการณ์ดีๆของสิงห์นะ หรือหากจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ให้ไพ่บอกมาในลักษณะที่เราควรตั้งหลักรับมืออย่างไรนะคะ รายรับรายจ่าย ขอเห็นแบบละเอียดเลยนะคะ การเงินนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้าง มาอีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้ว ควีนถ้วย The World 3เหรียญ หลายคนนี่เหมือนจะมามีแผนเกี่ยวกับต่างประเทศจริงๆนะ10เหรียญ ว้าว10ถ้วย มีเกณฑ์เรื่องบ้านที่ดินด้วยนะคะ บ้านที่ดินอสังหา โอ้โฮ เงินก็ดีอะสิงห์ ก็มีบ้างนะ ช่วงที่เครียดๆก็มีบ้าง ช่วงที่เหนื่อยๆนะคะ แต่ว่า โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยค่ะ สิงห์มี plan นะ ครึ่งปีหลังนะคะ มีหลายคนมี plan ในเรื่องของการซื้ออสังหานะคะ ที่ดิน การลงทุนเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาอะไรประมาณอย่างเงี้ย คอนโดได้หมดเลยนะคะ มีเกณฑ์ขึ้นมาแล้วถามว่าบางคนมี plan ซื้อบ้านจริงๆ ก็อาจจะอยากรู้ในตอนนี้เลยว่า ซื้อได้ไหมคะ สำเร็จไหมคะ กู้ผ่านไหมคะ บอกเลยว่าผ่านแน่นอนแบบ 100% นะคะ ผ่านแน่นอนแบบ 100% นะคะ แล้วก็ เราเริ่มอ่านอะไรก่อนดี เอาเป็นข้อดีหรือว่าพวกรายรับก่อนแล้วกันนะคะ part ของรายรับ นะ โอกาสทางการเงินนะคะ เรื่องดีๆทางการเงินในช่วง 6 เดือนนะคะ พี่หมอมองว่าอันดับแรกก็อย่างที่บอกค่ะ มันเกิดความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการลงทุนระยะยาวในลักษณะของการซื้อ เกี่ยวกับอสังหา นะ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองอะค่ะ นะ อันนั้นจะเกิดขึ้นแล้วก็ มีคนมีเกณฑ์เงินเดือนขึ้นด้วยนะคะ มีด้วยนะ เงินเดือนเนี่ย พี่หมอมองเห็นตั้งแต่ช่วงกรกฎานะคะ กรกฎา กรกฎาแล้วอีกทีนึงก็ตุลานะ ที่พี่หมอเห็นเกณฑ์นะคะ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ยังไงเงินเดือนของคุณหรือว่าการเงินของคุณเนี่ยบอกเลยว่ามั่นคงอะ อยู่ในจุดที่สิงห์แบบไม่เครียดอะไรมากนะ แต่ถามว่า มันมีภาระค่าใช้จ่ายมาให้สิงห์ต้องดิ้นรนไหม มันมีนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เดือดร้อนแล้วกันนะ แล้วก็ ข้อดีคือ สิงห์จะได้รับ โอกาสทางการเงินในลักษณะที่มีคน support อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการซื้อบ้านอสังหา เราจะต้องการ support จากอะไรบ้างล่ะ ถ้าไม่ใช่ธนาคารเนาะ นั่นก็จะได้เกณฑ์เหล่านี้เข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ของการ สร้างรายได้ใหม่ๆด้วยนะคะ บางคนจะทำงานมากกว่า1อย่างนะ อยากจะ หารายได้เสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิงห์ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ได้รายได้อย่างที่สิงห์ต้องการตามเป้าหมายด้วยนะ อันนี้บอกเลย แต่ว่าเหนื่อยนะ ก็แลกกับความเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าแน่นอนแหละเราทำงานหลายอย่างมันก็เหนื่อยนะคะ แต่สิงห์จะได้ผลตอบแทนหรือว่าได้รับ ผลกำไรอะจากสิ่งที่สิงห์ทำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าชาวสิงห์คนไหนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางการเงินแล้วกัน ต้องการความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าคนนี้พอจะช่วยเหลือ ให้สถานการณ์การเงินของเรามันดีขึ้นได้ ก็จะบอกว่าคุณก็จะมีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ แต่ มันจะไม่ใช่การช่วยแบบ จะบอกว่าช่วยแบบบางคนก็อาจจะช่วยโดยไม่คาดหวังอะไรก็ได้ค่ะ หมายถึงเขาช่วยเราโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่พี่หมอเห็นน่ะ พี่หมอมองเป็น energy ของคนในบ้านขึ้นเยอะนะ ถ้าพูดถึงการช่วยเหลือนะ นั่นแปลว่า มันจะต้องมีการวางแผนร่วมกันด้วยนะคะ เหมือนกับต้องมาคุยกันก่อน เอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรนะ เอาไปแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์นั้น คือไม่ได้ให้เปล่า ไม่ได้ให้แบบ อ้าวไปอย่างเงี้ย ไม่ได้เบอร์นั้นนะคะ แต่เขาก็ มันเหมือนการวางแผนเพื่อให้สิ่งพ้นจากปัญหาจริงๆ มันเป็นความปรารถนาดีนะ ของคนในครอบครัวนะคะ ก็ดีนะ เป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินเกิดความมั่นคงค่ะ อย่างที่บอกชาวสิงห์จะมีการลงทุนระยะยาว อันเนี้ยพี่หมอเห็นอยู่ในช่วง คือถ้าเรื่องซื้อบ้านอสังหามันมีขึ้นตลอด 6 เดือนเลยนะคะ แต่ที่โดดเด่นจริงๆจะอยู่ในช่วงตุลา นะ กันยาตุลานะคะ 2 เดือนนี้ แล้วก็ หลายๆคนเนี่ย ถ้าใครทำอาชีพแบบ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยหารายได้เสริมทางออนไลน์หรือโซเชียลหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีรายได้พิเศษเหล่านั้นเข้ามาด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่ใครมี การทำงานในลักษณะนั้นนะคะ ก็จะได้อะไรแบบนี้เพิ่มเข้ามา ใครไม่มีแต่อยากลองก็ลองได้นะ พี่หมอมองว่าสิ่งมีเกณฑ์นะคะ ทำได้นะ หลายๆคนทำได้นะคะ ทีนี้พูดถึงค่าใช้จ่ายดีกว่า คือรายรับเนี่ยพี่หมอไม่ห่วงอะไรสิงห์เลยค่ะ มองว่าการเงินสิงห์มั่นคงดีค่ะ แต่ทีนี้เราจะจัดสรรเงินยังไงมากกว่าเนาะ อย่างในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีภาระเยอะหน่อย แล้วก็จะไปหนักหน่อยในช่วงปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนกรกฎาเนี่ยจะใช้เงินหนักหน่อย หนักไปกับอะไรได้บ้าง อันดับแรกก็จะเป็นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ สุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ความสุขของตัวเองก็คือซื้อความสุขให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการเดินทางค่ะ จะใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวเยอะ อันเนี้ยคาบเกี่ยวเลยค่ะ ตั้งแต่ปลายกรกฎาไปจนถึงต้นเดือน สิงหา ต้นเดือนสิงหาใช่นะ อันนี้จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ช่วงเดือนกันยาจะมีเกณฑ์ของการวางแผนการเงินลักษณะของการลงทุน อย่างที่บอกไปแล้วว่า อันนี้เป็นการซื้ออสังหาอะไรได้หมด เราอาจจะเอาเงินเก็บเรา คือเรากู้ธนาคารจริง แต่ว่าเราอาจจะเสียเงินไปจองบ้านก่อน เราจองก่อน แต่ว่าทำเรื่องกู้ทีหลัง หรือว่าดาวก่อน แล้วไปทำเรื่องทีหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะ ก็จะเสียเงินกับอะไรแบบนั้น หรือการลงทุนอย่างอื่นไปเลยก็ได้ค่ะ ลงทุนแบบ ทำธุรกิจ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้หมดเลยนะ ทำได้หมดเลย คือกันยาจะมีเกณฑ์นั้นเข้ามานะคะ แต่ว่าการลงทุนเนี่ย พี่หมอรู้สึกว่ามันจะเป็นการลงทุนแบบมากกว่าคนเดียว หมายถึงว่าเราร่วมกับคนอื่น อาจจะมีคนมาชวนเราไปทำ หรือเราไปชวนคนอื่นทำ เหมือนกันเลย ถ้าซื้อบ้านก็เหมือนกัน หลายๆคนไม่ได้ซื้อแบบ ใช้ชื่อตัวเองคนเดียว แต่ว่าเป็นการกู้ร่วม กู้กับน้อง กู้กับพี่ กู้กับแฟน ได้หมดนะ ประมาณนี้ ถึงจะสำเร็จง่ายหรือว่าผ่านได้ง่ายนะคะ ตุลารายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวค่ะ หรือเรื่องของที่พักอาศัย ซึ่งก็ไม่แปลกอีกนั่นแหละ เพราะว่ามันขึ้นเกณฑ์ของการซื้อบ้านมาแล้ว ขึ้นเกณฑ์การซื้ออสังหามาแล้ว อันนี้ก็คือเสียเงินตรงนั้นไปเลยตรงๆ หรือบางคนเพิ่งซื้อก็จะไปเสียเงินตกแต่ง บางคนก็ต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็พฤศจิกาเนี่ยจะเริ่มมีรายจ่ายเยอะขึ้นนะ มองว่ามันเป็นรายจ่ายที่สิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ มันเหมือนถึงรอบของมันแล้วเราก็ต้องจ่าย พยายามเตรียมตัวไว้หน่อยในช่วงพฤศจิกาจะเจอเรื่องนี้นะคะ แต่ก็โชคดีค่ะว่าเขามองเห็นว่าสิงห์เนี่ยมีความมั่นคง รออยู่เช่นกัน แปลว่าไม่ว่าสิงห์จะไปเจอกับภาระค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ในช่วงเดือน พฤศจิกาเนี่ย พี่หมอมองว่าสิงห์ก็จะผ่านฉลุยหมดแหละนะ ผ่านฉลุยหมด ทีนี้รายจ่ายในช่วงเดือนธันวา อันนี้มากับเรื่องกินเที่ยว 100% เลยค่ะ ส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องของการกิน หมดไปกับเรื่องของการท่องเที่ยว หรือว่าหมดไปกับเรื่องของความสุขนิยมอะ ซื้อของ แบบซื้อของปรนเปรอตัวเองอะ แต่พี่หมอมองเป็นพวกเรื่องอาหารการกินนะคะ เรื่องความสุขสบายเหมือนซื้อความสุขให้ตัวเอง แต่เป็น part ของกินเยอะหน่อยนะ หรือเป็นการสังสรรค์ ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ออกไปสังสรรค์ไป hang out กับเพื่อนๆก็ได้ แต่ว่า ทำไมรู้สึกว่าสิงห์เป็นคนจ่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อารมณ์นั้นนะคะ แต่โดยรวมก็อย่างที่บอกค่ะ สิงห์ไม่ได้เดือดร้อนนะ เท่าที่พี่หมอเห็นเนี่ย สถานการณ์การเงิน 6 เดือนของสิงห์อ่ะ ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมากเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไปเตรียมตัวรับมือกับรายจ่ายบางตัวที่ขึ้นมาในบางเดือนนะ ที่บอกไปแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น การงานแล้วก็การเงินนะคะ ของสิงห์ถือว่าสิงห์เป็นราศีที่ดีแบบ น่าจะตอนนี้น่าจะ number 2 อะ <laughs> น่าจะเป็นอันดับที่2อะ เท่าที่พี่หมออ่านมา แต่พี่หมอก็ยังอ่านไม่ครบนะคะ เพิ่งอ่านถึงสิงห์เองไล่มาจากเมษเนาะ ก็หวังว่าจะเป็น 6 เดือนที่ดีของสิงห์นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ มันเป็นคลิปอ่านดวงรวมอะค่ะ เราอาจจะเห็นละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ในดวงรวมเนี่ยแหละ แต่เห็นละเอียดขึ้นไปจาก 6 เดือนเนี่ย อีกนิดนึงก็คือในรายเดือนที่เหลือ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่ายังเหลือสุขภาพกับความรักที่พี่หมอจะทำตามมาด้วย ต่อไปนี้คลิปราศีจะไม่ได้ออกมาแบบ4เรื่องหลักๆในคลิปเดียวแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปยาวเกินไปก็เลยทำแยกเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักสุขภาพแยกไปนะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปเป็นประโยชน์นะ มีประโยชน์ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ หรือใครยังอยากติตรงไหนให้พี่หมอปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหนพูดเยอะไปค่ะ พูดเร็วไปค่ะ พูดตะกุกตะกักไปค่ะ หรือว่าคลิปมันอะไรก็ตามที่มันเป็นคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์เชิงทำให้แบบมันเอาไปปรับใช้หรือว่าเป็นประโยชน์กับพี่หมอเป็นประโยชน์กับช่องนะคะ ยินดีรับฟังหมดเลยนะคะ แล้วก็จะพยายามแบบแก้ไขให้ได้ทุกๆคอมเมนต์หมายถึงว่าทำให้ได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ หวังว่าจะเป็น 6 เดือนที่ดีของสิงห์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ